มีไปบอกคุณเพชรคุณเพชรไม่ได้ฝากไว้
จับสองมือ one two three action เอาแล้วโอ้โถไม่บอกกูล่ะ โอเค ต่อไปนะคะจะไปดูกันเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปที่จะมาร่วมเล่นมายากลกับเราแบลแบลไปดูกันเลย คือตอนนี้เดี๋ยวเราจะรอน้องผู้นะคะ นี่ครูสมจิตของเรา
เฮ้ยให้คนของคุณเล่น
เฮ้ยถ่ายเพิ่มนี่เพิ่ม
ซูมด้วยซูม
นี่นะคะครูสมจิตสมมา เดี๋ยวเราจะมาเล่นมายากล
เล่นกับคุณสมจิต
ไม่มาส่องดูเลยพิเศษเหรอยะ
ของคุณ ไม่ค่ะ
ถ่ายไว้ด้วยค่ะถ่ายไว้ด้วย
เล่นมายากล
ฮะคืออะไรคืออะไร
อย่าเพิ่ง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 
ป้าคืออะไร
โอเคค่ะ
แพนด้าคืออะไร
แพนด้าถ่ายคลิปเล่นค่ะ
เล่นมายากล
เขาเรียกว่า
ฮัลโหล
เล่นมายากล
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
อีมิงไหม อีมิงอีหมอนอีต้าอีพลอย
ทำไมคะ
เห็นไหมอยู่ตรงไหน
ข้างล่างครับ
ตรงพระอาจารย์เหรอ
ไม่แน่ใจครับ
ห้องพระอาจารย์เหรอ
เฮ้ยได้พูดคนชอบเลย
ไม่ครับไม่อยู่ห้องอาจารย์
ค่ะโอเคค่ะตอนนี้แม่อย่ามองหน้าหนูอย่างนั้นน่ากลัว
อ้าวเหรออ้าว
ทีนี้เราจะมาเล่นกับพี่สมจิตนะคะให้แม่เลือกใบหนึ่ง
ไปหนึ่งนะคะ
เนี่ยให้หนูเห็น
มันกลับด้าน
ทีนี้แม่สมจิตดูได้เลย
จำไว้ด้วยนะเลข
ทีนี้แม่สอดเข้ามาตรงไหนก็ได้ ยืดดู ตอนนี้แม่สมจิตของเราได้สอดไพ่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ
ทีนี้แม่ดูนะไพ่ที่แม่เลือกอ่ะ
เห็นไหม
มันจะหงายออกมา มาดูค่ะริวมาดูค่ะ ตั้งใจดูนะแม่ครั้งนี้จะไม่เสียหน้า
ไม่
ทำไมมันนานจังเลยแม่
เออ
นี่
อ้าว
ใช่ใบนี้ไหมคะ
ใช่
นั่นไงบอกแล้วมายากลเรามันเฟี้ยวเกิน
โอ้ยมันไม่ได้เฟี้ยวค่ะมันคือทริคค่ะแล้วก็
อะไรอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
บอกแล้ว ค่ะแม่ จบอย่างงงๆ เขินค่ะเขินโอเค
เกิดกู
ตอนนี้คือเราสายชั้นป .6 คือเรามาหมดแล้วเว้ย
ไม่แข่งแล้ว
คือเหลือครูมิ้งคนเดียว
ไปดิ
เฮ้ยแต่ว่า
กูไม่ได้บอกเลย กูตอบใครมันหรอก
ไม่เป็นไรนะคะเมื่อกี้รู้สึก I am ตื่นเต้นมากๆเลย
ไม่มีหลังกูจะตอบ
นี่ดูครูโอเคเมื่อกี้ค่ะเราได้ไปเล่นกับครูสมจิตแล้วหน้าไม่แตกเว้ยไม่แตกเว้ยแต่นี่ เดี๋ยวครูมิงเขาจะเปิดห้องแล้วเว้ยเดี๋ยวเราจะไปทำการเล่นกันเถอะ
ไปเลย
ไปดิไปเลยไปสิ
ตายตาร้ายแรงสายตายังไม่เฮ้ย
ยังไม้ยังไม้
โอเค อ่ะเดี๋ยวทีนี้อันเมื่อกี้ก็คือห้องสามนะคะ
บวกเรามาชุมนุมมาได้
พอ ไปต่อ คือตอนนี้นะคะครูมินของเราเขาทำการ
ซูมเยอะไป
ดูซูม
ดูซูมซูมด้วยซูม
ตอนนี้นะคะครูมินของเรานะคะเขาได้ทำการตรวจงานเด็กอยู่ซึ่งเราจะเข้าไปลุกลี้ลุกลานอย่างนี้ไม่ได้ต้องรอให้คุณครูเขาสอนเสร็จก่อนนะคะ
มึงซูมเยอะไป
ระหว่างช่วงนี้เห็นกูไหมเนี่ย
ไม่เห็นเลยเห็นฟันแพนด้าเต็ม
เป็นเนี่ย
ระหว่างช่วงนี้เราก็จะรอให้ครูมินเขา
ไอ้พวกกำลังถอย
สอนเสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะไปเล่นไพ่กันเลยแต่ว่าก่อนที่เราจะไปให้ครูมินเล่นเนี่ยเราให้เพื่อนเล่นกันก่อนดีกว่าโอเคปะ อะไรอย่าเพิ่งไปโอเคนี่เราเจอผู้โชคดีแล้วอย่าเพิ่ง คือโรงเรียนอัมพวันเราก็ไม่เข้าใจนะคะว่าเป็นอะไรกันก็ไม่รู้เขินก็กันไปหมดทุกคนเลย
ครูมิ้นเจ็บ อองลีดิ
เรากลับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็รอคุณครูเขาว่างเมื่อกี้ถามความรู้สึกที่ไปห้องคุณสมจิตดิ
ก็เฉยๆ ก็กลัวว่าจะ
ความรู้สึกของด้าที่ไปห้องครูสมจิตเป็นยังไงบ้างคะ
ความรู้สึก ของเราก็คือกลัวโดนด่าแค่นั้นแหละ
ความรู้สึกของเราก็คือไปทำอะไรวะ แต่ว่าไพ่ของเรามันไม่แตกมันความลับไม่แตกนะทีนี้เราจะไปเล่นกับครูมิ้นกันเลยนะคะ
พี่ขาตั้งให้ผมนะครับพี่
แต่ว่าฮะ
ขาตั้ง
หมดแล้วหมดแล้วไปเลย
ระหว่างที่เรารอ รอแล้วก็รอแล้วก็รอแล้วทีนี้เราก็ซูมให้ไปข้างหน้าครูมิ้นค่ะซูมเข้าไปค่ะ
ยิ้มนะ
เหนียงครู
เอาสวยๆดิ
เอ๊ะเน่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 
ไม่เห็นเลย
เอาสวยๆ
มาเร็ว
เอาสวยๆ
ครูมีเหนียงด้วยอ่ะ
ไม่มีมายากลไว้ให้ครูมิ้นเล่นจ้ะครูมิ้นเลือกไปใบหนึ่ง
พวกเรามาชุมนุมสังคมใจรัก
ทีนี้ครูมิ้น
อยากมาตรงไหนก็ได้
สอนมาตรงไหนตรงนี้ก็ได้
ขอโทษครับพี่
ไม่เห็นเราไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ
ครูมิ้นอย่าเปิดดิ ครูมิ้น
ต่อยังไงต่อ
ทีนี้ครูมิ้น
มันจะมีแรงแมลงสาบออกมาไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะทีนี้ครูมิ้นเราสอนเข้าไปใช่ไหมล่ะ
กูแมงสาบเหรอ
ทีนี้เราก็จะเปิดด้วยแต่ใบครูมิ้นมันจะหงายหน้าออกมา เดี๋ยวนะ
จำได้ของคุณ
อย่านะ
อะไรคุยเล่นอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวครูจะทึ่ง นี่ไปที่ครูมิ้นเลือกใช่ไหมคะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรทำไมถึงรู้อ่ะ
เป็นไงกูไม่อยากจะโม้
ทำไมอ่ะมัน
ทำไงอ่ะเออ
แผ่นแผ่น
พามเมื่อกี้ค่ะตื่นเต้นบึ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 น ตื่นเต้นมากเลยนะคะเมื่อกี้
แพนด้ารู้สึกยังไงที่เข้าไปในห้องครูมินคะ
โอเค รู้ดีรู้สึกตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นก็มายากลก็หมดแค่นี้แหละเดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าเรามาเล่นกันต่อวันนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย